สวัสดีค่ะ สวัสดีกับผมสวัสดีพี่พีเพื่อนเพื่อนป้าป้าลุงลุงป้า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 นะฮะตาตายายยาย มาปบกันละกับตั้งช่องตาปู Channel ตาปู Channel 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 เสือสวยไหม เด็ดดันปืนในห้องดันปืนในห้องดันปืนในห้อง ดันปืนออกกำลังกายในห้อง exercise exercise มาปอกกันละครับกินข้าว กินข้าวกินข้าวแกงเอ่อมันนี่แกงแกงใต้ไม่ใช่กินส้มตำ เอ่อแกงเอ่อแกงวัวข่าเนื้อหมูกับผม แกงวัวข่าใส่เนื้อหมูตึงใส่เอ่อใส่ใบกรูดกันร้อย อันนี้ น้ำพริกเอ่อที่น้องเอาต้นไม้กับน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกน้ำเอ่อน้ำไอ้นี่แต่ปลาแห้ง เอ่อน้ำแต่ปลาแห้งยอปลาเล่ปลาเล่ปัตเตอร์ <laughs> ใครอยากสั่งใครอยากสั่งร้อยมากเลยแต่ปลาแห้งร้อยมากเลยครับสั่งได้เลย ไอ้นี่ ปลาราซับปลาราซับกับปลาราซับมันมันมาคุกมาเก็บลูกเกลือถึงก็ปัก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  แตงลูกเกลือเอ่อแตงลูกเกลือลูกเกลือแตงตัว เลยมาเลยลงมือเลย มาทุกคนครับข้ามอะไรก็อย่าลืมนะครับข้ามอะไรอย่าลืม <laughs> กดไลค์นะกดไลค์ขึ้นกันกดไลค์กดกดกระดิ่งกดซับตะไคร้ปักตะไคร้กระว่าไปลายเอาตีเอาตีทุกคนสบายใจนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจกับตะปู Channel ตะปู Channel เซ็กซี่เสื้อนี้อาติไหนไม่ได้นะไม่เสื้อไม่สามารถไปเสื้อได้นะนอกจากตัดเอง <laughs> ข้าว ร้อย แกงใช้เหล็กเดียว ใส่ใบกรูดใบกรูดใบกรูดกระเจอมาเป้เนี่ย ใส่วัวก้าวัวก้าเก่งตายเลย กินแล้ว คำแรก อืม ก็เออ ปลาร้าครับ อืม อืม ร้อย กอเป็ด ตับเป็ดวันนี้แกร้อยบาทเลย อืม เหมือนกันเนี่ยเลย อืม อืม อันนี้ไม่เปิดสิ <laughs> เรื่องเราเปิดไปในตู้เย็น <laughs> หัวเปิดแล้ว อันที่เปิดอยู่ในตู้เย็นพี่แกลุกพี่แกจกขึ้นเลยกัน ไปกินแต่ตายเองกัน ถูกเกลือ ร้อย เนี่ย อืม ไก่ตั้งน้ำพริกนี้ เป็ดปลาแห้ง ปลาร้าน้ำพริกปูร้อยปีครับตั้งไหนเลยนะ ร้อยจริงๆ ต่างประเทศกันนาตรงกับคิดว่ากันแรก ร้อยกับร้อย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 มากเลย อืม เมื่อเล่นเล่นแกงก็ร้อย ร้อย อืม ปลาร้า ใครไม่กินปลาร้าก็บอกป้านนะ แต่นี่กิน เดี๋ยววันหลังจะจิกปลาร้าเป็นตัวกิน อืม เข้าปากเลยห้าปาก อืม ร้อน อืม เป็นวันนี้กินอยู่ เลยข้าวกัน ผู้หญิงตอบแย่งบัวใจกัน <laughs> พอรอนะ ดูข่าวด้วย ช่องสาม ผู้หญิงตบแย่งผู้ชายกัน เลิศ นี่ตอนนี้มีลูกนะ นี่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มีลูกสาวนะลูกสาวนะจริง อืม อืม หนอน อืม แพ็กเกจจิ้งอย่างดีเลย เปิดอะไรตะกี้นะ ดูตัวยิงจัดเดิน อืม เป็ดปลาแห้งครับ ตะกี้ อ้ายอย่าได้ร่วง เครื่องตึงร้อย ปิดกว่า อืม ร้อย อืม ระยอง ไปจบ อืม แกงร้อย ไปแล้วไปแล้ว <laughs> อืม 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 เนื้อหมูนี่ ซื้อไว้หลายวันแล้วแช่ตู้เย็นไว้ เอาแช่ช่องฟิตไว้ ไปได้ทีเนี้ย อืม ไม่ดีนะ จะหลุกต่อ ลูกเนียง ลูกเลี้ยงอ้ายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้รวงไปว่ากรอก ไม่บอกบอกอุ้ยอุ้ย รอบพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องบอกใคร แกงงูแกงงัวเครื่องแกงใต้ สุดยอด ไม่ว่าแกงไหนแล้วแต่นะ เครื่องเทศเลย อืม วัวข้ากินแบบดีนะ กลับลม พัดแล้ว ห้อง <laughs> ตอนละ <laughs> ตอนแรกก่อนไม่เป็ดอะไร กินไปกินมาเป็ด ร้อย ถือว่าค่าดีมากนะ ยังคำเดิมว่ะ อร่อย อร่อยจริงๆ ใครอยากเครื่องแกงใต้ ติดต่อได้นะครับแต่ผมก็ซื้อมาอีกทีนึง ร้อย ปิติบานเข้ามา ปัดลุงปัดลุงปัดลุง อืม จบคลิปนี้ก็ ฝากกระแจกกันนะ น่า ทุกน้ำตายตกคนนี้ ไม่ตกหลายวันแล้ว เดือดกันตรงนี้ไหนกันนะ ไม่โกตี้ ไม่โกตี้เบียร์ก็ไม่ <laughs> เหนื่อยไหม หนู เอ็มดัง ช่วงนี้ พวกกลับไม่กินข้าวแล้วครับ คนได้ปอ คนได้ปอดทราบหมดสิ <laughs> อืม ที่สำคัญ ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาแล้วก็มีเอา เข้ามาในตับปูเราก็ได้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 เสียงหัวเราะได้เสียงสนุกสนานนะ สุดท้ายมาทุกคนมีความสุข คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับนะ จากกันไม่คลิปหน้าเรา อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กับผม เพชรมาเลย จากกันไม่คลิปหน้านะครับนะขอบคุณครับ บายเลย <laughs>